คุณผู้ชมคะช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นวัตกรรมการเกษตรเพื่อชุมชนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมได้เห็นครูและนักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อส่งเสริมการเกษตรในระดับชุมชนค่ะ
แปลงสาธิตการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนช่างกลปทุมวันอนุสรณ์ 8 อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมให้ความสนใจ เพราะเป็นอีกความรู้เพื่อส่งเสริมอาชีพคนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง ร่วมกับนวัตกรรมอื่นๆ รวมถึงแก๊สชีวภาพ
การเรียนรู้ ส่งเสริมอาชีพ นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเช่น ก๊าซนะครับที่เติม มูลสัตว์นะครับผมว่าคิดว่าในการครัวเรือนอย่างต่างๆเนี่ย ผมว่าคิดว่าดีตัวนี้ครับ และก็ปลูกผัก ไร้สารพิษ เราจะปลูกอยู่ใส่ก็ได้น้ำบ้านเราเนี่ย ที่ว่ามันเป็นร่มเป็นอะไรนี่ก็ได้ที่ว่างๆนะครับเช่น เลี้ยงปลา
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่เยาวชน แล้วก็เกษตรกรผู้ปกครองให้รู้จักการนำเทคโนโลยีที่ใช้ง่ายสะดวก มาใช้ในการพัฒนาการทำอาชีพด้านการเกษตร รวมถึงการใช้พลังงานทดแทน ให้เกิดความคุ้มค่าผู้ปกครองนี้บางท่านก็ให้ความสนใจในการประสานงานติดต่อ ในการที่อยากได้กิจกรรมบางตัวนี้ไปทำในครัวเรือนเป็นอาชีพชุมชน
การเรียนรู้ในการทำเกษตรผสมผสานให้มีความหลากหลายในพื้นที่จำกัด โดยมีนักวิชาการจากสถาบันการศึกษา คณะครูและชาวบ้าน ร่วมแลกเปลี่ยนลงมือปฏิบัติไปพร้อมกัน
เป็นนวัตกรรมที่ดีนะครับแปลกใหม่นะคงจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของนักเรียนเองนะครับ ก็จะได้บูรณาการในส่วนของวิชาต่างๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับ กิจกรรมในวันนี้ และก็ถือว่าชุมชนได้ความรู้ที่แปลกใหม่นะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
การเลี้ยงปลาบ่อพลาสติกนะครับ เพราะว่า อยู่โรงเรียนก็มีกิจกรรมการประมงนะครับ ที่สามารถที่จะเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ นำผลผลิตในส่วนนี้ประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนตอบโจทย์ของ พื้นที่ของโรงเรียนได้ดีนะครับ สามารถขยายผลสู่ชุมชนได้นะครับ ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ
การถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ชุมชน นอกจากเป็นการส่งเสริมหลักสูตรการเรียนการสอนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน อีกด้านหนึ่งของชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียง ยังได้นำความรู้ไปพัฒนาการทำอาชีพด้านการเกษตร ให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยนครพนม รายงาน